ตัว ไปดันไปดัน เอารอบนี้เฮากลับมาฮอดบ้านลูกค้านะครับ ไอ้ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับผม กะเฮ็ดสองคันนะครับ พอสุดชื่นนะครับ 50 แรงแล้วก็ 47 นะครับ ที่เฮ็ดแท็กคู่เลยนะครับ บ้านนี้รู้สึกว่ามาติดจักคันแล้วอะ สองคันแล้วบ่พี่น้อง คือสามนี่แหละ บ้านนี้นะครับ ติด รู้สึกว่าจำได้ ที่จำได้นะ สองคันนะครับ มี 47 สองคันนะครับ อยู่พุ้นล่ะครับ อยู่กลางๆ บ้านนะครับ บ้านนี้ อยู่กระนวนนะครับผม กระนวน ขอนแก่นเฮานะครับ แต่จำชื่อหมู่บ้านบ่ได้ จั่งสิถามลูกค้าเฮานะครับ ถาม FC เฮา รอบนี้เอามาสี่เครื่องนะครับผม รถตู้สอง รถปิกอัพสองนะครับ นี่ บ้านหยังเฮ้ย ผมลืม บ้านหยังก่อบ้านนี่ บ้านปราสาท เออ บ้านปราสาท สองคันแล้วแม่นบ่ สองคือจักคันแล้วที่ผมมาติด สองคันนี่เนาะ อยู่เลยสี่แยกไปนะ
ครับ อยู่
47 แรงทั้งสองคัน สีน้ำเงินกับสีส้มล่ะวะ บ้านปราสาท บ้านปราสาทพี่น้อง อำเภอกระนวนนะครับ เลยตัวอำเภอมา 10 กว่าโลนะครับ บ้านปราสาท นี่แท็กคู่เลยนะครับ 47 แรง เพิ่นบอกเพิ่นไป บอกแล้วเลยบ่ นะครับ FC กระนวนมาเบิ่งได้นะครับ บ้านปราสาทนะครับ สี่เครื่องแล้วนะครับ สองคันนี่ก็เป็นสี่แล้วนะครับ ท่อน้ำเด้ลุงชิน ต่อ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่นบ่ บ่แตกติ เอานั่น
มาเลย มาตอบมาเลย บ่แตก บ่แตก บ่มีแตก รับประกัน
<laughs>
เดี๋ยวมันไอ้แตนเหยียบแล้ว
โอเคพี่น้องเนาะ นะครับ ค่อยจะเบิ่งกันนะครับ ผ้ารอบนี้ 80 ผืนพี่น้อง เจ้านี่เพิ่นเอาเจ้าละ 15 ผืนนะครับ แล้วก็อยู่สารคาม 40 ผืน แล้วก็กุดลังอีก 15 ผืนนะครับ ทั้งหมด 80 นะครับ อยู่คันนี้เบิดแม่นบ่ ก็อยู่คันนี้เบิดเลยติ เออ คันนั้นมันเป็นของจอห์นเดียร์ครับ 40 แรง คันที่สองครับ เดี๋ยวมาบ่หันนะครับ อยู่ทางพุ้นนะครับ หนองแวงคูนะครับ หมู่บ้านนั้นก็น่าจะห้าหกคันแล้วนะครับ ติดๆ กันนะครับ ประมาณบ่ถึงโลดอกครับ ห่างกัน อันนี้ก็ติดแท็กคู่เลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ แท็กคู่นะครับ กระนวนนะครับ หลายคันแล้วนะครับ เกือบ 10 คันแล้วนะครับ ที่นับได้ในสองหมู่บ้านนี้นะครับ เกือบ 10 คันแล้วนะครับ ตัวนี้ 50 47 นะครับ นะครับ เรียบร้อยสองคันนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงน้อยๆ นะครับ สองคันนะครับ 2 ชั่วโมงน้อยๆ นะครับ แล้วก็กำลังเตรียมนะครับ ลองระบบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้47แรงนะครับผมแล้วก็50แรงสีน้ำเงินนะครับ โซนนี้2หมู่บ้านเกือบ10คันแล้วนะครับผมเฉพาะอู่เฮามาติดนะครับ แล้วก็บ่ทันได้เบิดพี่น้องแถวน้ำพองก็หลายครับเมื่อวานก็โทรมาสั่งเป็น47แรงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ47แรงน้ำพอง แล้วก็กาฬสินธุ์นะครับคำม่วงก็หลายนะครับโทรไปสั่งเมื่อวานรู้สึกว่างานเข้าประมาณ7เครื่องนะครับมือเดียวนะครับ นี่มื้อนี้เอามา4เครื่องนะครับ อยู่ที่ กระนวน2คันนะครับผม แล้วก็ที่เป็นของสารคามบลบือจอนเดียแล้วก็ กุดลังนะครับผม 40แรงก็สิให้มันแล้ว อีกเครื่องนึง นะครับแล้วก็ที่ เฮ็ดมื้ออื่นอีกเครื่องนึงนะครับจอนเดียเพราะมันมืดแล้วมันดี ยากอยู่นะครับผมจอนเดียเพิ่นยกคีบออกเพิ่นมีคีบนะครับเพิ่นมีคีบเพิ่นยกคีบออกแล้วเพิ่นให้ผมไปติดแนวยกมันให้เสริมให้อีกนะครับผม อิหยังอ่ะ ครับเดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้ บ้านหนองหกคูบ้านซุ้มนี่นะครับผม ที่ผมมาติดไว้47แรงพี่น้องเด้อ กุญแจอย่าลืมนะต่อกับโอลิง เห็นบ้านเมื่อวานเอาซื้อมาใหม่ ตอนละอัน006กับ005โอลิง นะครับ ติดโต๊ะนะครับพี่น้องเบอร์โทรนะครับเด้อ ติดต่อได้นะครับตัวนี้ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดู อันนี้ก็สิเป็น นะครับ50แรงนะครับผม คันนั้นอยู่บ้านหนองหกคู่นะครับ ขี่มาประมาณ บ่ถึงโลหรอกครับ เดี๋ยว เวียงเดี๋ยวเอาคันนั้นออก นะครับ น้ำมันนะครับ ยกเลยเชิญยกขึ้น โอ้ครับเลยครับหลังคานั่นน่ะสบายนะโอ้ยโอ้ย ผ้าเอาพูดละ15ผืนถ้าบ่พอก็จังสั่งสติ๊กเกอร์ไหมตัว ยกอ้อยยกหยังได้เบิดนะครับผม อ้อยก็ยกได้มันก็ยกได้นะครับ
ใส่ก้อนโจมอ๋อใส่จะยิ่งจะ
ยกสูงนะครับผมฮอดขอบหลังคาพุ่นเนี่ยครับพุ่น เวียงออกไปเลยตัวเวียงออกไปเลยไหม หัวด้วย ยกขึ้นอีก ไปเลยไปเลย เลยเลย ไปอีกหน่อยหนึ่ง ขึ้นล้อขึ้นล้อ ไปอีกพอ เอายกขึ้นยกลง พี่น้องเบิ่ง นะครับ สูงนะครับผม เลยรถติดเนี่ยเลยนะครับ ตัว ไปดันไปดันไปดันให้พี่น้องเบิ่งน้ำ ปกตินะครับ ผ่าพอแล้วเอาปุละ15ผืนนะครับผืนละ250 บาทนะครับ มีการแถมเสื้อพร้อมนะครับนี่แจกเสื้อด้วยนะครับมีเสื้อด้วยนะครับผม บ่มีเด้มีบ่ลุงชิ้นมีปากกาบ่ แถมพุละ2ตัวแล้วก็จับฉลากนะครับทองคำนะครับ รุ่นรับทองคำนะครับสิ้นปีนะครับเด้อ ถนนเส้นนี้นะครับเกือบ10คันแล้วนะครับผม นี่เกือบ10คัน นะครับถนนเส้นนี้ นะครับแจกเสื้อนะครับเด้อ แจกเสื้อ เดี๋ยวเอาสิครับไปเองดอก อันนี้ก็เสื้อนะครับแจกให้พี่น้องเขาใส่นะครับผู้ละ2ตัวนะครับ ผู้ละ2ตัวนะครับ50แรง47เหลือจอนเดียนะครับผมสารคามบลบือแล้วก็40แรงกุดลังนะครับพี่น้อง นะครับคันนี้ก็เดี๋ยวได้ขี่ขับไปส่งพอแล้วนะครับ ตัวนี้ กลับไปส่งอยู่บ้านพูดละครับน้องคู่นะครับ กะเลยรถ6ล้อสบายๆนะครับผม นะครับโอเคนะพี่น้องเนาะจัง นะครับไปติดตามกันคันที่3กันเลยนะครับผมอยู่ที่อำเภอกุดลัง40แรงสีน้ำเงินนะครับ ลิงพี่น้อง ลิงเอาบากกระทุกลก อยู่หัวลูกชิ้นน่ะนะ
นี่จะมามัน
ครับพ่อเอาทิมเบิ้ง
กินบ่เป็น
บักตูมกาเนี่ยเขา อันนี้ติดหลายคันแล้วนะครับบ้านนี้อันนี้บ้านน้องฮอกคูนะครับ ยอด กำลังขึ้นบักกระทกลก กระทกลกค่อยๆค่อยๆขาลูกชิ้นขา ถอยหลังอีกสุดเชิญ พอมันคำก็จะไปหอดกุดหลังอีก สบายพูดนะขึ้นบักพร้าวก็ได้ตัวนี้แบบนี้
ยกไว้เลยบน
ยกอ้อยก็ได้ครับ
มันแต่มัน
ครับ
ทั้งมัน
ทั้งอ้อยทั้งมันล่ะ ทั้งขวัญทั้งไม้ทั้งอย่างหลายๆอย่าง
ถามแก้คนเนี่ย อะไร
อืม